สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะต่ายจะชวนทุกคนมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะคะ มีความพิเศษตรงที่ต่ายจะพามาดูแหล่งน้ำเลยค่ะทุกคนว่าส่วนตัวต่ายแล้วนะคะต่ายนำแหล่งน้ำตรงไหนมาทำแล้วก็มีความพิเศษกว่าการใช้แหล่งน้ำอื่นๆยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพาทุกคนมาชมกันค่ะ ก็ขอพูดถึงการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก่อนนะคะ หลายๆคนเคยลองทำแล้วนะ ปรากฏว่าไม่แดงนะคะ ไม่เป็นสักทีตากแดดมานานแล้วนะคะทำมาเป็นเวลาหนึ่งเดือนสองเดือนแล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็จะมาไขข้อสงสัยให้กับทุกๆคนค่ะ ซึ่งปัจจัยสำคัญของเราเลยนั่นก็คือการเลือกแหล่งน้ำค่ะทุกคนที่ผ่านมานะคะต่ายก็ยอมรับเลยค่ะว่าโดยมากเนี่ยต่ายใช้น้ำฝนในการทำนะคะ แล้วพอต่ายมาเจอแหล่งน้ำนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่มีความเหมาะสมในการทำจุลินทรีย์ แล้วปรากฏว่าพอต่ายได้ใช้แหล่งน้ำนั้นแล้ว เป็นเร็วมากๆเลยค่ะ เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะคะ เห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ จะชวนไปดูแหล่งน้ำกันค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนนี่ก็เป็นแหล่งน้ำนะคะ ที่ต่ายนำมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ซึ่งในสระนี้นะคะก็คืออยู่ที่สวนของพี่สาวต่ายค่ะ ซึ่ง เอ่อเพื่อนๆนะคะ หรือท่านผู้ชมหลายๆคนนะ ถ้าเกิดว่าไปเจอสระแบบนี้ที่ไหนนะคะ ก็สามารถที่จะนำน้ำมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ให้เราสังเกตนะคะ สองอย่างสำคัญเลยนะ ว่าในสระนี้มีสิ่งมีชีวิตนะคะ อาศัยอยู่ไม่ว่าจะเป็นพืชนะคะ พืชน้ำค่ะ เนี่ยค่ะ อย่างที่มองเห็นนะคะ ตรงนี้เป็นกระเฉดน้ำนะคะ หรือว่าบางแหล่งบางที่อาจจะเป็นผักตบชวา เป็นผักบุ้งนะคะ หรือกระเฉดน้ำแบบในสระนี้ก็ได้นะคะ ก็จะทำให้เรารู้เลยว่าในแหล่งน้ำตรงนี้นั้นมีจุลินทรีย์ธรรมชาติอาศัยอยู่นะคะ อย่างที่สองค่ะ ถ้าเกิดว่าในสระนั้นมีปลานะคะ หรือมีกุ้งหอยปูปลาตามธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย ก็คือนำมาใช้ได้เลยค่ะ ทุกคนถือว่าเป็นแหล่งน้ำที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเขาจะมีจุลินทรีย์ตามธรรมชาติอาศัยอยู่ พอเราเติมอาหารลงไปอย่างเช่นพวกไข่น้ำปลาผงชูรสนะคะ ก็จะไปกระตุ้นทำให้เกิดเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขึ้นได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะจะเห็นได้ว่าการเลือกแหล่งน้ำนั้นมีความสำคัญมากๆเลยนะคะ วันนี้ค่ะต่ายก็จะตักน้ำนะคะ จากสระตัวนี้เลยค่ะ เพื่อที่จะเอาไปทำให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะคะว่าน้ำที่ต่ายนำมาจากแหล่งนี้เนี่ย นี่ค่ะ สามารถที่จะขยายหัวเชื้อได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นเร็วเป็นไวมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็ให้พ่อกรนะคะมาช่วยตักให้นะคะ นี่ค่ะทุกคนได้น้ำมาแล้วนะคะ น้ำของเราอาจจะไม่ใสอาจจะไม่สวยนะคะ แต่ว่าน้ำแบบนี้ค่ะ เขาจะมีจุลินทรีย์ในธรรมชาติอาศัยอยู่นะคะ ซึ่งเป็นน้ำที่เหมาะแก่การนำมาขยายทำเอ่อนำมาเป็นหัวเชื้อนะคะ ในการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมากๆเลยค่ะ ค่ะ เมื่อได้น้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวต่ายก็จะทำการ เนี่ยค่ะ กรอกน้ำลงไปในขวดนะคะ วันนี้จะทำตัวอย่างให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ต่ายก็ได้เตรียมน้ำนะคะ ลงในขวดเล็กๆนะคะ สามขวดแบบนี้ค่ะ ซึ่งเป็นขวดขนาด หกร้อย มิลลิลิตรนะคะ สามขวดค่ะ แล้วก็ต่ายขออนุญาตทำในถังเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อสักครู่นี้ต่ายก็เทน้ำจากถังเขียวนะคะ มาใส่ใน เอ่อ ถังผงซักฟอกใบใหญ่แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็เตรียมน้ำได้สองรูปแบบแบบนี้นะคะ ก็จะมาทำสาธิตให้กับทุกคนได้ชมกันค่ะ และสำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ นั่นก็คือการเตรียมอาหารให้กับจุลินทรีย์นะคะ เนี่ยค่ะ ไข่หนึ่งฟองค่ะ แบบเดิมทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็เปลือกไข่ค่ะ เราไม่ทิ้งนะคะ บี้เลยค่ะ บี้ให้ละเอียดเท่าที่จะทำได้นะคะ อ่า แบบนี้ค่ะ ใส่ไปเลยทั้ง เอ่อ ไข่ทั้งเปลือกไข่เลยนะคะ แล้วก็ น้ำปลาค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อ่า นี่ค่ะ แล้วก็ผงชูรสค่ะ หนึ่งช้อนเช่นเดียวกัน นี่ ใส่ไปเลยค่ะ ตีทุกอย่างให้เข้ากันค่ะทุกคน ต่ายได้ลองทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ โดยใช้แหล่งน้ำมาแบบเยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำกรอง น้ำประปา น้ำฝนนะคะ น้ำบาดาลนะ แล้วก็รวมถึงน้ำซาวข้าวด้วยค่ะ ต้องบอกว่าการใช้น้ำจากสระน้ำนะคะ ที่มีพืชน้ำอาศัยอยู่ แล้วก็มีสัตว์น้ำอาศัยอยู่นะคะ แหล่งน้ำตรงนี้เนี่ยเป็นเร็วที่สุดเลยค่ะ ลองมาแล้วนะคะ ลองกับตัวเองมาแล้วนะ ท่านใดนะคะที่อยู่ในตัวเมืองนะคะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยลองขับออกมา เอ่อ นอกๆเมืองนะ ลองหาแหล่งน้ำดูค่ะ คือบางคนเนี่ยอยู่อาศัยอยู่ในตัวเมืองจริงๆนะคะ การหาแหล่งน้ำแบบนี้เนี่ยค่อนข้างยากเนาะ แต่สามารถใช้น้ำฝนได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีฝนตกเนี่ยให้รองน้ำฝนเก็บไว้นะ อ่า เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรานำตัวอาหารนี้นะคะ ไปใส่ลงในขวดกันค่ะ นี่ค่ะ แต่ละขวดนะคะ ต่ายจะใส่ไปครึ่งช้อนค่ะ อ่า ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ครึ่งช้อนแกงนะคะ ใส่ลงไปเลย ตักโดนทั้งเปลือก ตักโดนทั้งไข่นะคะ นี่ ใส่ไปค่ะ อ่า นี่นะคะ ไม่ต้องเต็มช้อนนะคะ ขวดของเรามีปริมาณ หกร้อย มิลลิลิตรนะคะ ใส่ไปครึ่งช้อนก็พอค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ เขย่าเลยค่ะ วันนี้นะคะ น้องแมวมาช่วยด้วยนะคะ มาช่วยทำจุลินทรีย์ด้วยนะ นี่เจ้าแมวน้อยนะคะ ของต่ายเองนะคะ อยู่ที่บ้าน อ่า อ่า เขย่าไว้ค่ะ ส่วนในถังนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่อาหารกันค่ะ น้ำในถังนี้นะคะ ปริมาณ สิบ ลิตรนะคะ ต่ายได้ลองตวงดูแล้วนะ ก็คือประมาณครึ่งถังพอดีนะคะ เราจะใส่ไปประมาณ ห้า ช้อนค่ะ สอง สาม สี่ ห้า นี่ค่ะ คนให้เข้ากันเลยนี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นำไปตั้งไว้ให้โดนแสงแดดค่ะทุกคน นี่ค่ะ เท่านี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวระยะเวลาผ่านไป ต่ายจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าขวดจุลินทรีย์ของเราทั้ง สาม ขวด แล้วก็ในถังนะคะ นี่ปริมาณครึ่งถังแบบนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นพัฒนาการนะคะของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ซึ่งระยะเวลาผ่านไปเพียง ห้า วันเท่านั้นค่ะทุกคนจะเห็นได้เลยว่าเนี่ยค่ะ การเปลี่ยนแปลงค่อนข้างชัดเจนนะคะ สีเขาเริ่มออกน้ำตาลค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ซึ่งน้ำเนี่ยมาจากแหล่งเดียวกัน แต่สีที่ได้นั้นไม่เหมือนกันนะคะ ในขวดนี้อาจจะมีแบคทีเรียสีเขียวเด่นมากกว่านะคะ เขาก็เลยกลายเป็นสีเขียวค่ะ แต่นำมาใช้ประโยชน์ได้เหมือนกัน คุณสมบัติเหมือนกันทุกอย่างนะคะ ในขวดนี้เนี่ยแบคทีเรียสีแดงนะคะ มีความโดดเด่นมากกว่า เชื้อเขาก็เลยเป็นสีแดงนะคะ นี่ค่ะ การที่เราเลือกแหล่งน้ำได้ถูกวิธีนะคะ จะทำให้เราขยายเชื้อจุลินทรีย์ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ และในถังน้ำอันนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สีเขาก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆค่ะ ทุกคนเมื่อสักครู่แต่ได้คนไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ สีเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนตอนแรกที่ได้นำมาทำนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ ใช้เวลาเพียง ห้า วันนะคะ เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ แต่ว่าตัวนี้ยังนำไปใช้งานไม่ได้นะคะ จะต้องตากแดดให้ครบ หนึ่ง เดือนก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ อย่างรวดเร็วเลยก็คือ ยี่สิบเอ็ด วันขึ้นไปค่ะ ทุกคน ยี่สิบเอ็ด วันขึ้นไปก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ แต่โดยมากเนี่ยต่ายก็มักจะตากแดดให้ครบ หนึ่ง เดือนก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นตัวเลขที่จำง่ายดีนะ อ่า นี่ค่ะ วันนี้มาอัปเดตให้ดูค่ะ นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวไว้แดงเข้มกว่าเดิมนะคะ ต่ายก็จะมาถ่ายอัปเดตให้ดูนะ นี่กะละมังข้างๆนี้นะคะ ก็เป็นอีกกะละมังหนึ่งที่ต่ายเพิ่งเริ่มทำนะคะ เพิ่งเริ่มทำเมื่อเมื่อเช้านี้เลยค่ะ อ่า ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพิ่งคนเขานะคะ ฟองก็เลยเกิดขึ้นค่ะ นี่ค่ะ ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ต่ายก็มาอัปเดตให้ดูค่ะ หลังจากที่ผ่านไปนะคะ เก้า วันค่ะ ทุกคนสีของเขานะคะ มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ นี่ค่ะ แดงแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ เนี่ยค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย หลายๆคนมองว่าถ้าไม่เป็นสีแดงเนี่ยคือไม่ใช่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่าแบคทีเรียสังเคราะห์แสงเนี่ยสามารถมีได้หลายสีนะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีเขียวนะคะ แดงอมน้ำตาล แดงอมม่วงนะเนี่ยค่ะ นี่คือสามขวดชุดแรกนะคะ ที่ต่ายได้ทำนะคะ ปรากฏว่าผ่านไป เก้า วันค่ะทุกคนนี่ค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนเลยนะคะ ส่วนข้างๆนี้ค่ะ ระยะเวลาผ่านไปเพียง สี่ สี่วันเท่านั้นนะคะ สี่ห้า วันนะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคน ไม่เกิน ห้า วันแน่นอนนะคะ นะ เนี่ยค่ะ การเปลี่ยนแปลงก็เห็นได้ชัดมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในถังกันนะคะ นี่เป็นที่ถังนะคะ ถังของต่ายเนี่ยตอนแรกเนี่ย ต่ายเห็นการเปลี่ยนแปลงเขาจะออกเป็นสีน้ำตาลด้วยซ้ำนะคะ พอระยะเวลาผ่านไปเนี่ยกลายเป็นสีเขียวค่ะ อ่ะ เดี๋ยวต่ายจะคนให้ดูนะคะ นี่ ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนจะได้สีเขียวหรือสีแดงไม่เป็นไรค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าแบคทีเรียชนิดไหนจะมีความโดดเด่นมากกว่ากันค่ะ ส่วนในกะละมังนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวคนให้ดูเลยค่ะ ก็จะออกเป็นสีน้ำตาลแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ คือพออยู่ในกะละมังสีเขาอาจจะไม่ชัดเจนค่ะ พอไต่ลองกรอกใส่ขวดนะคะ สีเขาก็จะมองเห็นชัดเจนว่าเป็นสีน้ำตาลแล้วค่ะ อ่า นี่ค่ะ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยชัดเจนแล้วก็เป็นเร็วมากๆเลยค่ะ ค่ะ และนี่นะคะ ต่ายหยิบมาให้ดูค่ะ ก็คือ สาม ขวดชุดแรกนะคะ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่อนข้างรวดเร็วมากเลยค่ะ ไม่ถึง สิบ วันนะคะ ตัวนี้ เก้า วันค่ะ เพราะต่ายจดวันที่ไว้อยู่นะ เก้า วันค่ะ เปลี่ยนแปลงเร็วมากๆเลย จริงๆแล้วเนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลงที่สังเกตได้ตั้งแต่ สี่ถึงห้า วันแรกเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าการเลือกแหล่งน้ำนั้นมี มีผลจริงๆค่ะทุกคน มีผลมากๆเลย ทำให้เราเห็นการเปลี่ยนแปลงของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอย่างรวดเร็วค่ะ ใครที่เป็นมือใหม่นะคะ ลองพยายามหาแหล่งน้ำดูนะ พอเราเห็นการเปลี่ยนแปลงเร็วแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้นนะคะ เวลาเราทำเนี่ย เราเห็นการเปลี่ยนแปลงและเรารู้และว่าเรามาถูกทางประมาณนี้นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตาย ลองผิดลองถูกมาหลายครั้งแล้วค่ะ ก็เลยอยากจะให้มือใหม่นั้นทำได้กันนะ ลองหาน้ำที่เป็น เอ่อ น้ำคลองนะคะ น้ำที่มีทั้ง เอ่อ ทั้งพืชนะคะ ที่เกิดอยู่ในน้ำ มีทั้งสิ่งมีชีวิตอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ผลที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ยังนำมาใช้ไม่ได้นะคะ ต่ายก็กะว่าจะตากแดดให้ครบ ยี่สิบเอ็ด วันขึ้นไปก่อนค่ะ ถึงจะนำมาใช้งานนะคะ นี่วันนี้ก็เอาตัวอย่างมาให้ดูค่ะว่าเราสามารถที่จะใช้แหล่งน้ำนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งน้ำจากธรรมชาติ มาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ได้ผลเร็วมากๆเลยค่ะ คลิปนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขออนุญาตวางก่อน ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ